ครูนี่ฮะคุณอยู่กับอาจารย์ไทเกอร์นะฮะครูบอกว่าเนื้อที่เขาเล่นกันส่วนมากที่เราจะเห็นก็คือหลวงพ่อปานนี่ใช่ไหมครับมันจะมีเนื้อเข้ม
เนื้อเล่นกันมีทั้งเนื้อละเอียดเนื้อหยาบสีไม่เหมือนกันการเผาแต่ละอย่างเหมือนกันสีเข้มมั่ง
เออ
ไอ้ใกล้ไฟมากสีจะเข้ม
ครับ
แล้วจะอยู่นอกไฟมันสีออกสีส้มๆ
ครับ
หรือว่าเลขสีดินหม้อใหม่
แล้วนี่เป็นเนื้อหยาบ
มีทั้งหยาบทั้งละเอียด
อ๋อที่มาของเนื้อหยาบคือยังไงครับบางที
เอาการร่อนจากดินกลางนาหรือดินขุยปูถูกปะล่ะ
ใช่ครับใช่
ตะแกรงอัดชำรุดหรืออะไรเดี๋ยวที่ไอ้กองอัดชำรุดจะมีอันอย่างออกมา
อ่ะ ใช่
ดูต้นเนื้อละเอียดเนื้อปลายเนื้อหยาบเพราะว่าคนเนี่ยสมัยก่อนน่ะ ท่านเป็นพระหมอ
อ๋อครับนี่
คนมาหาท่านไม่ได้ท่านบอกอาพระไปใช้ได้เหมือนกัน
แทนตัวท่านได้เลยแทนหลวงปู่ปานได้เลย
ใช่พระ นี่คนมาขอเยอะพระ จะพิธีทานไม่ได้
เออคนมันเยอะสมัยก่อนเขาบอกว่าโอ้โหิ
ใช่จะมาทำพ ธีทำพิรักพิไรไม่ได้ไง
หลวงใช่
ถูกปะล่ะ
หลวงพ่อฤาษีเคยบอกว่าแพที่มาหาหลวงพ่อในต่อกันข้ามแม่น้ำได้เลยนะครับเดินข้ามแม่น้ำได้เลย
ถูกไงใครก็อยากได้แล้วหลวงพ่อจะมันนั่งทำกองทีละองค์ทีละองค์เป็นไม่ได้หรอกต้องรีบทำไง
อืม ครับ โอ้นี่นะนี่ไง
ไอ้ที่ถามว่าสัตว์คืออะไรคือหลวงพ่อท่านไม่สนใจเรื่องสัตว์อะไรหรอกแต่ท่านบอกว่าเป็นพุทธเจ้านั่งประทับสัตว์ต่างๆ
ตามนิมิต
ถูกแต่เซียนก็กลายว่าไก่ต้องหากินคุดต้องเกี่ยวกับข้าราชการนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวเลย
จริงใช้ได้เหมือนกันหมดผงตัวเดียวกันหมดทุกพิมพ์อุดผง6อย่างเหมือนกันหมด
ทุกพิมพ์ ถูกไง เสกคาถาตัวเดียวกันผงอุดเดียวกันแล้วคุณจะแตกต่างกันยังไงอ่ะ
เออนั่นดิ
เป็นพระหมอพระประธานป้องกันอยู่แล้วหลวงพ่อเสกครอบคุณหรือว่าครอบ
แสดงว่ามันเป็น ครอบจักรวาล
จักรวาลถูก
นี่ครับคุณอยู่กับครูเสืออาจารย์ไทเกอร์
ส่วนแก้แท้หรือพิมพ์ทรงคุณต้องศึกษาเองเพราะมีอาจารย์ที่ก็รู้ไง
นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
โอเคจบ EP นี้